สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็เดินทางมากับรถไฟฟ้าสายสีแดง จากสถานีบางซื่อนะครับ มาลงที่สถานีดอนเมือง ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูเขารื้อบ้านริมคลองเปรมประชากร หลังวัดดอนเมืองกันนะครับ โอ้โอ้โอ้ตัวอะไรว่ายมานะครับ โอ้โห ตัวแบบนี้นะ บริเวณแถวนี้นะครับ มีเยอะจริงๆ บางครั้งนะ ผมเห็นมันรวมกันอยู่นะครับ 4-5 ตัวเลยก็มี ตรงนี้ก็เป็นโรงแรมอมรีนะครับโครงการก่อสร้างเขื่อนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ พัฒนาคลองเปรมประชากรในช่วงที่ 3 จากถนนสงประภาถึงถนนแจ้งวัฒนะ ชุมชนเปรมประชาสมบูรณ์ ก็ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามวัดดอนเมือง แล้วก็ชุมชนหน้าท่าอากาศยานด้านใต้ ก็จะอยู่แถวโรงแรมอมรีนะครับ รวมทั้งหมด 168 ครัวเรือน ชาวบ้านให้ความร่วมมือนะครับ ยอมรื้อถอนบ้านลุกล้ำออกไป เพื่อประทางให้ทางกรุงเทพมหานครก่อสร้างเขื่อนคอนกรีตเสริมเหล็ก ริมคลองเปรมประชากร สภาพปัจจุบันนะครับ คลองมีความกว้างประมาณ 10 เมตร การก่อสร้างเขื่อนคลองเปรมประชากรก็เป็นหนึ่งในแผนตามโครงการพัฒนาคลองเปรมประชากร ภายใต้แผนแม่บทโครงสร้างพื้นฐาน ระบบคลอง และการพัฒนาชุมชนริมคลองเปรมประชากร ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ พัฒนาด้านการเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำและบำบัดน้ำเสีย ซึ่งหากโครงการแล้วเสร็จก็จะสามารถเพิ่มความลึกและก็ความจุปริมาณน้ำในคลองให้ได้มากขึ้น ตลอดจนเพิ่มประสิทธิภาพในการสัญจรทางน้ำและการระบายน้ำในคลอง และสามารถป้องกันและบรรเทาปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ได้อีกทางหนึ่งด้วย เมื่อคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ ผมมาถ่ายทำ ตรงนี้ก็ยังมีบ้านเรือนนะครับอยู่กันอย่างหนาแน่น มาตอนนี้นะครับหายไปหมดเลยนะ เป็นพื้นที่โล่งขนาดใหญ่ อีกไม่นานนะครับก็จะมีการก่อสร้างบ้านหลังใหม่ เป็นบ้านที่ มีด้านหน้าเป็นแนวทางเดินแล้วก็มีเขื่อน ที่จะมีความแข็งแรง แล้วก็จะเป็นบ้านที่มีความสวยงาม ผู้คนนะครับเดินสัญจรไปมาได้สะดวก แล้วก็เปิดทางให้มีการระบายน้ำได้ดียิ่งขึ้น ผมก็เดินถ่ายไปเรื่อยนะครับ บางครั้งก็ ไปเจอเลนนะ รู้สึกว่าคลิปนี้นะครับ รองเท้าผมเนี่ยจะดูไม่จืดเลย เพราะว่าเดินเข้าไปในพื้นที่ฝนตก แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเดินเข้ามาทำไมนะแต่มันก็เป็นนิสัยของผมนะ จะต้องเดินไปเรื่อยๆนะครับเดินดูแล้วก็พยายามส่อง ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผมจะเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นฝั่งด้านของโรงแรมอมรีดอนเมือง ตรงนี้นะครับเป็นชุมชน ท่าอากาศยาน ตอนนี้ก็ บ้านก็หายไปหมด มองดูก็เห็นสภาพเป็นเสาต่อไม้ เด็กคนนี้ก็สารวนอยู่กับการตกปลาโดยใช้เหยื่อที่เป็นเหยื่อปลอม ตีแคนเบ็ดออกไปแล้วก็หมุนรอกเก็บสายเข้ามา ทำอยู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผมว่าเขาน่าจะเปลี่ยนจากการตกปลามาเป็นตกเจ้าจระเข้น้อยที่มีชุกชุมมากเลยบริเวณนี้จะดีกว่าไหม ตอนนี้ผมก็มาอยู่ฝั่งด้านวัดดอนเมือง บ้านริมคลองนะครับ ฝั่งตรงข้ามวัดดอนเมืองก็ถูกรื้อไปไม่นานนี้เองนะครับ ผมก็เห็นยังมีบางหลัง กำลังรื้ออยู่ ก็นำบรรยากาศมาฝากกันนะครับ รื้อบ้านริมคลองเปรมประชากรในช่วงที่ 3 ถนนสงประภานะครับถึงถนนแจ้งวัฒนะ ก็มากันที่ชุมชนเปรมประชาสมบูรณ์นะครับฝั่งตรงข้ามวัดดอนเมือง แล้วก็อีกชุมชนหนึ่งก็คือชุมชนหน้าท่าอากาศยานด้านใต้ฝั่งโรงแรมอมรีดอนเมือง ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามา ไว้พบกับ วีเอ็นพี มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ ขอให้ความรักความสามัคคีจงมีแด่คนไทยทุกคน สวัสดีครับ